เมื่อเสียงของรัฐบาลดังขึ้น แต่เสียงของประชาชนกลับดังยิ่งกว่า อนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แถลงมาตรการใหญ่ปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรม เทคโนโลยี แต่ท่ามกลางแสงแฟลชและคำสัญญา กลับมีเสียงกล่าวหาที่เคยหย่าวงการตำรวจไทย อัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ออกมาแฉ การทุจริตในองค์กรตำรวจ การเอื้อประโยชน์ให้เว็บพนัน และการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไร้ความโปร่งใส รัฐบาลยืนยันร่วมมือกับ Binance FBI และหน่วยงานต่างประเทศ เพื่อทวงคืนเงินที่หายไปจากประชาชน แต่คำถามคือ ใครจะทวงคืน ความเชื่อมั่นที่ประชาชนสูญเสียไป ติดตามทุกมุมที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน ได้ที่ลำโพงแขวง อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะที่นี่เราจะเปิดทุกเสียงแห่งความจริงของสังคมไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกสถานการณ์ปราบปรามสแกมเมอร์นะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย มีทั้งเรื่องที่ภาครัฐประกาศเหมือนจะทำสงครามกันเลย พร้อมกับโชว์ผลงานต่าง
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงข้อกล่าวหาเรื่องความโปร่งใสภายในองค์กรตำรวจเองออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองคลี่คลายข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านเลยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้กัน
ครับผมเราจะมาดูกันตั้งแต่ข้อมูลจากการแถลงข่าวใหญ่ของท่านนายกรัฐมนตรีเอง แล้วก็มีคำชี้แจงจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กนะครับ
แล้วก็ยังมีข้อกล่าวหาที่เรียกว่าร้อนแรงมาก ๆ จากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนภาพความขัดแย้ง แล้วก็ความซับซ้อนของปัญหาได้แบบน่าสนใจทีเดียวครับ
แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากคลิปวิดีโอต่างๆ คำแถลงแล้วก็บทสัมภาษณ์ที่เผยแพร่สู่สาธารณะนะคะ เราจะมาลองกลั่นกรองประเด็นสำคัญกันว่า ข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้
ครับเป้าหมายก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดว่า ใครกำลังเคลื่อนไหวอะไรยังไง มีข้อกล่าวหาอะไรบ้าง แล้วก็มีความพยายามแก้ปัญหาในรูปแบบไหน
เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ได้รอบด้านมากขึ้นนะคะ
ประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมีการแถลงใหญ่ของนายกเนี่ย ก็มีข้อมูลจากทางคุณอัจฉริยะ ที่ออกมาตั้งคำถามแรงๆ เกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายในวงการตำรวจ
ครับ คุณอัจฉริยะนี่คือพุ่งเป้าไปที่ความโปร่งใสในการแต่งตั้งเลยนะครับ โดยเฉพาะมีการยกกรณีเปรียบเทียบที่น่าสนใจ
เปรียบเทียบเรื่องอะไรคะ
คือการแต่งตั้งรองผู้บัญชาการภาค2ท่านหนึ่ง ซึ่งคุณอัจฉริยะอ้างว่าเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนัน แม้ว่าศาลจะยกฟ้องไปแล้วก็ตามนะครับ
อืม
เอามาเทียบกับอดีตผู้การสืบสวนภาค 2 ที่เคยทำงานปราบปรามสแกมเมอร์แบบจริงจังมาก แต่กลับถูกย้ายออกไป
โอ้ เหมือนจะตั้งคำถามถึงความเป็นธรรม
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งคำถามถึงบทบาทของผบ.ตร.ท่านปัจจุบันพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร แล้วก็กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิบางท่าน ที่เขาเรียกว่า 2 ใน 4 ยอดกุมารนะครับ ว่ามีส่วนในการแต่งตั้งที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ดูเหมือนการชี้ว่า คนทำงานจริงถูกย้าย คนมีประวัติกลับได้ตำแหน่งสำคัญ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบขวัญกำลังใจคนทำงานได้นะคะ
แนวทางที่คุณอัจฉริยะนำเสนอก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังกล่าวหาหน่วย PCTC ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจด้านเทคโนโลยีของตำรวจนะครับ
หน่วยนี้ทำอะไรคะ
ก็ดูแลผู้คดีออนไลน์เนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าหน่วยนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกลับคำให้การในคดีของสสชนพัฒน์นาคสั้วที่สงขลา
อ๋อ คดีนั้น
ครับ แล้วก็ยังทวงถามถึงเอกสารคดีสสชนพัฒน์จาก DSI ที่ส่งมาให้สตช แล้วเรื่องมันเงียบๆไป
แล้วเรื่องเว็บพนันล่ะคะ เห็นว่ามีการพูดถึงเว็บที่ยังเปิดอยู่ด้วย
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เขาอ้างชื่อเว็บพนันใหญ่ๆ หลายเครือข่ายเลยนะ เช่น TS911 AK47 เครือข่ายเอมี่ที่เขาอ้างว่าเชื่อมโยงกับสสชนพัฒน์ครับ แล้วก็ตั้งคำถามถึงบทบาทของผบตรท่านปัจจุบันพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร แล้วก็กตรผู้ทรงคุณวุฒิบางท่าน ที่เขาเรียกว่า 2 ใน 4 ยอดกุมารนะครับ ว่ามีส่วนในการแต่งตั้งที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ดูเหมือนเป็นการชี้ว่า คนทำงานจริงถูกย้าย คนมีประวัติกลับได้ตำแหน่งสำคัญ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบขวัญกำลังใจคนทำงานได้นะคะ
แนวทางที่คุณอัจฉริยะนำเสนอก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังกล่าวหาหน่วย PCTC ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจด้านเทคโนโลยีของตำรวจนะครับ
หน่วยนี้ทำอะไรคะ
ก็ดูแลผู้คดีออนไลน์นี่แหละครับ เขาบอกว่าหน่วยนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกลับคำให้การในคดีของสสชนพัฒน์นาคสั้วที่สงขลา
อ๋อ คดีนั้น
ครับ แล้วก็ยังทวงถามถึงเอกสารคดีสสชนพัฒน์จาก DSI ที่ส่งมาให้สตช แล้วเรื่องมันเงียบๆไป
แล้วเรื่องเว็บพนันล่ะคะ เห็นว่ามีการพูดถึงเว็บที่ยังเปิดอยู่ด้วย
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เขาอ้างชื่อเว็บพนันใหญ่ๆ หลายเครือข่ายเลยนะ เช่น TS911 AK47 เครือข่ายเอมี่ที่เขาอ้างว่าเชื่อมโยงกับสสชนพัฒน์มา9แอดบัน8แล้วก็มีอีกอื่นๆ รวมถึงตระกูลเว็บเบสที่บอกว่าโยงใยถึง ญาติสสพรรคการเมืองใหญ่อีกพรรคหนึ่ง ว่ายังเปิดดำเนินการได้ ทั้งที่บางเว็บบางเครือข่าย เคยมีการจับกุมไปแล้วด้วยซ้ำ
มันสะท้อนอะไรคะ การที่เว็บเหล่านี้ยังเปิดได้อยู่
ก็อาจจะสะท้อนความท้าทายในการปราบปรามนะครับ ที่เหมือนกับปิดไปแล้วก็เปิดใหม่ หรืออาจจะบ่งชี้ถึงเครือข่ายที่มันแข็งแกร่งมากๆ ก็เป็นไปได้ครับ
แล้วเขาพาดพิงถึงหน่วยงานอื่นด้วยไหมคะ นอกเหนือจากตำรวจ
มีครับ มีการวิจารณ์ไปที่กระทรวงดิจิทัล TDE แล้วก็ตัวรัฐมนตรีคุณประเสริฐจันทรวงทองด้วย ว่าการปิดเว็บพนันกว่า 60,000 เว็บนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ผลจริง เพราะเว็บเก่าก็ยังกลับมาเปิดได้
แล้วก็มีการท้าทายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท้าพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ให้มาดีเบตกันเลย ในประเด็นต่างๆ ทั้งเรื่องที่เขาหาว่ามีการทุจริต หรือการจัดการคดีบางคดี แล้วก็ยังตั้งคำถามถึงทรัพย์สินของกลางที่ยึดมาได้ในคดีต่างๆ ด้วย ว่าไปอยู่ที่ไหน
มีประเด็นเรื่องงบประมาณกับตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยอันนี้น่าสนใจค่ะ
คุณอัจฉริยะเน้นเรื่องนี้มากครับ เขาอ้างว่าตำรวจที่ทำงานจริงจังเนี่ยขาดทั้งงบประมาณ ขาดทั้งกำลังใจ ถึงขั้นว่าต้องใช้เงินส่วนตัวสนับสนุนชุดสืบสวนภาพ2ด้วยซ้ำ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็ขู่ว่าจะประท้วงเลยนะ ถ้าเว็บพนันที่เอ่ยชื่อมายังไม่ถูกปิด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กเขาก็ชี้แจงว่าที่ร่วมมือกันก็เพราะเป้าหมายเรื่องปราบปราม แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับบิ๊กโจ๊กไปซะทุกเรื่อง
อืม
แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมในการตรวจสอบเส้นเงิน ว่าควรจะตรวจสอบทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊กคนเดียว
ฟังดูเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็รอบด้านเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กกันบ้าง ท่านก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมต่อคณะกรรมาธิการตำรวจของสภานะครับ อ้างว่าเป็นข้อมูลเส้นทางการเงินจากเว็บพนันเหมือนกัน
อ้าว เส้นเงินอีกละ
ครับ แต่คราวนี้อ้างว่าเชื่อมโยงไปยังนายตำรวจอีกประมาณ 30 นาย และก็มีนักการเมืองท้องถิ่นในภาคใต้ด้วย เพิ่มเติมจากที่เคยกล่าวหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อ กับตำรวจอีกกว่า 200 นายไปก่อนหน้านี้แล้ว
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยหรือว่าเคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ทางบิ๊กโจ๊กอ้างว่าเคยส่งข้อมูลชุดนี้ให้ผบ.ตร.กิติรัตน์ไปแล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 แต่ว่าไม่มีความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้น
อืม
ท่านก็เลยเหมือนกับตอบโต้พลตำรวจเอกวินัยทองสองที่เคยออกมาตำหนิว่าทำไมไม่ยื่นหลักฐาน โดยยืนยันว่าได้ยื่นไปแล้ว แต่เรื่องมันเงียบไปเอง
แล้วมีประเด็นเส้นเงินที่เชื่อมโยงกับบุคคลอื่นอีกไหมคะ นอกจาก 30 นายที่ว่า
มีครับ ท่านยื่นหลักฐานที่อ้างว่าเชื่อมโยงไปถึงตำรวจในชุด PCTC ด้วย ซึ่งก็มีชื่อพลตำรวจโทไตรรงค์พลตำรวจตรีธีรการ รามาศพลตำรวจตรีกิติรัตน์บรรลือยศอยู่ในนั้น
อ้าว ชื่อเดียวกับที่คุณอัจฉริยะกล่าวหาเลย
ครับ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ระบุว่าเป็นสสชช้าง ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าเป็นสสชนพัฒน์นักสู้นะครับ แต่ท่านก็เสริมไว้นิดนึงว่าโดยส่วนตัวไม่เชื่อว่านายตำรวจเหล่านี้รับเงินจริง แต่อยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้มันกระจ่าง
แล้วก็ยังมีการเน้นย้ำเรื่องการโอนเงินซ้ำๆด้วย
ใช่ครับ เน้นว่ามีการโอนเงินซ้ำๆเป็นร้อยครั้งไปยังตำรวจบางนาย รวมถึงคนใกล้ชิดของบิ๊กต่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นภรรยา พี่ชาย พี่สาว แล้วก็นายเวร
ส่วนประเด็นคลาสสิก เรื่องข้อสอบนายร้อยตำรวจรุ่น 47 ที่จุฬาก็ถูกหยิบมาพูดอีกครั้ง
ใช่ครับ บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันความบริสุทธิ์ในเรื่องนี้ ชี้แจงว่าตนเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้รับข้อสอบ แล้วก็สอบตกด้วยซ้ำในภายหลัง
อืม
ท่านก็กล่าวหาว่ากระบวนการสอบสวน มันมีเบื้องหลัง มีความพยายามบังคับพยาน คือดร.นิดให้การปรักปรำแล้วการตั้งกรรมการสอบวินัยตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะยังไม่มีคดีอาญาเกิดขึ้น
ท่านยังตั้งข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์ด้วย
ข้อสังเกตถึงความสัมพันธ์ระหว่างคณบดีในขณะนั้น กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ซึ่งท่านยอมรับว่ามีความขัดแย้งกันอยู่
แล้วเรื่องที่ท่านถูกวิจารณ์ว่าทำให้ตำรวจเสื่อมเสีย ท่านตอบโต้ยังไงบ้างคะ
ท่านก็ชี้แจงว่าที่เคยพูดถึงองค์กรอาชญากรรมเนี่ยหมายถึงตำรวจกลุ่มที่ทุจริตคอร์รัปชันเท่านั้น โดยเฉพาะบางกลุ่มในตำรวจไซเบอร์ ไม่ได้เหมารวมตำรวจทั้งองค์กร
แล้วเรื่องรับเงินรายเดือนจากเว็บพนันล่ะคะ
ท่านก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ครับ โดยระบุว่าเป็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะเป็นคนเปิดเผยออกมาเอง
เอาละค่ะ เราเห็นภาพความขัดแย้งการตอบโต้กันไปมาภายในองค์กรตำรวจกันไปแล้ว ทีนี้ลองมาดูท่าทีแล้วก็การดำเนินงานของภาครัฐในภาพรวมกันบ้าง โดยเฉพาะการแถลงข่าวใหญ่ของนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ การแถลงข่าวรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ อันนี้ถือเป็นการประกาศจุดยืนที่ ชัดเจนมากของรัฐบาลนะครับ ท่านนายกประกาศเหมือนเป็นสงครามกับสแกมเมอร์เลย ยกให้เป็นวาระแห่งชาติ
มีการตั้งคณะกรรมการด้วย
15 หน่วยงาน แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแนวทาง จากเดิมที่อาจจะตั้งรับมาเป็นการรุกไล่เชิงรุกมากขึ้น
มีการรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างไหมคะในงานแถลง
มีการสรุปผลงานที่ผ่านมาครับ เช่นเรื่องการยึดทรัพย์สิน การเพิกถอนวีซ่า การเนรเทศ หรือแม้กระทั่งการถอนสัญชาติคนต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
แล้วเรื่องบัญชีม้าล่ะคะ
ก็มีการจัดการบัญชีม้าจำนวนมากครับ ส่วนประเด็นที่สังคมอาจจะกังวล เรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปพัวพันเนี่ย ท่านนายกยืนยันชัดเจนเลยว่า จะไม่มีการช่วยเหลือ ไม่มีการเคลียร์ใด ๆ ทั้งสิ้น
ดูที่พฤติกรรมเป็นหลัก
ใช่ครับ ดูที่พฤติกรรม ดูความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก ใครเกี่ยวข้องดำเนินคดีเด็ดขาด แล้วก็พร้อมคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสด้วย
นอกจากการปราบปรามแล้วมีการรณรงค์ป้องกันด้วยใช่ไหมคะ
ลิงก์ปลอมต่างๆ ที่แอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน เพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว
ไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งในงานก็คือการสาธิตการทำงานของ War Room ใช่ไหมคะ อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเขาโชว์อะไรบ้าง
การสาธิต War Room นี่น่าสนใจครับ เขาจำลองสถานการณ์จริงขึ้นมาเลย ตั้งแต่รับแจ้งเหตุ อย่างเช่น เคสหลอกลงทุน เปิดร้านค้าออนไลน์ เสียหายเป็นหลักแสนผ่านบัญชีม้าหลายทอด
อืม
สิ่งที่เขาต้องการแสดงให้เห็นคือ ศักยภาพในการประสานงานแบบ Real Time ครับทำการสั่งปิดแพลตฟอร์มผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือเว็บไซต์ต่าง
แล้วเรื่องเส้นเงินล่ะคะ
ๆ ก็มีการแกะรอยเส้นทางการเงิน เพื่ออายัดบัญชีให้เร็วที่สุด และก็การระบุตัวตนผู้กระทำผิด แม้ว่าจะพยายามปิดบังตัวตน อย่างเช่นการระบุตัวคนกดเงินจากตู้ ATM แม้จะใส่หน้ากากอนามัย หรือการติดตามจับกุมจากเบอร์โทรศัพท์
หมายความว่าเขาพยายามจะโชว์ว่าเขามีเครื่องมือ มีกระบวนการที่ทันสมัย ในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
ใช่ครับ รวมถึงการประสานงานระหว่างประเทศด้วย อย่างเช่น การขึ้นบัญชีดำผู้ต้องหาที่เป็นชาวต่างชาติ การขอหมายแดงจากอินเตอร์โพลหรือการประสานงานกับ FBI ในบางกรณี
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ถูกต้องครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่า ภาครัฐเอาจริง และก็มีขีดความสามารถในการจัดการปัญหานี้
เห็นว่ามีการคืนเงินให้ผู้เสียหายด้วยนะคะ
ครับ มีการมอบเช็คเงินคืนในโครงการ Money Cashback ให้ผู้เสียหาย 33 ราย รวมเป็นเงิน 15 ล้านบาท แล้วก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้คืนเงินไปแล้วกว่า 300 ล้านบาท
โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีเคสตัวอย่างที่เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อได้ทัน ก่อนที่จะโอนเงินก้อนใหญ่ด้วย
แล้วตัวเลขผลการปฏิบัติงานโดยรวมล่ะคะ ในช่วงก่อนหน้าการแถลงข่าวเป็นยังไงบ้าง
มีการสรุปผลงานในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนหน้าการแถลงนะครับ ประมาณ 13 วัน ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ มีการจับกุมผู้กระทำผิดกว่า 7,000 คน
7,000 คน
กับทลายเครือข่ายซิมผีบัญชีม้าไปเกือบ 800 ราย แล้วก็คืนเงินผู้เสียหายได้อีกกว่า 31 ล้านบาท มีการตรวจสอบจุดปล่อยสัญญาณตามแนวชายแดนกว่า 1,600 จุด
แล้วเรื่องปิดเว็บล่ะคะ
มีการเสนอปิดกั้น URL เว็บพนันไปเกือบ 38,400 รายการ นับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ พร้อมกับยึดทรัพย์ได้อีกกว่า 41 ล้านบาท
โห ตัวเลขดูเยอะมากนะคะ แสดงถึงความพยายามที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ นอกจากตัวเลขรวมๆแล้วเนี่ย แต่ละหน่วยงานอย่างเช่นตำรวจไซเบอร์ ตำรวจนครบาล หรือตำรวจภูธรภาคต่างๆ ก็นำเสนอผลงานเด่นของตัวเองด้วย
มีเคสอะไรเด่นๆบ้างคะ
ก็มีเยอะเลยครับ ทั้งการจับกุมเครือข่ายใหญ่ ๆ อย่างหนีห่าวยางพัด การจับแฮกเกอร์ตามหมายจับ FBI จับแก๊งพนันไต้หวัน แก๊งหลอกขายของออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้คนจีนมาตั้งฐานในไทย
อืม
การจับกลุ่มแก๊งบัญชีม้า SIM box ต่างๆ แล้วก็มีการยึดอุปกรณ์สื่อสารข้ามแดนอย่างเช่น Starlink ที่ลักลอบนำเข้ามาใช้ด้วยครับ
มีการพูดถึงเทคโนโลยีที่พวกมิจฉาชีพใช้ด้วยใช่ไหมคะ เพื่อให้ประชาชนรู้ทัน
ครับ มีการนำเสนอให้เห็นภาพชัดขึ้น ทั้ง SIM Box หรือ SIM Box นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ใส่ซิมการ์ดได้เยอะๆ เพื่อใช้โทรหรือส่ง SMS หลอกลวง
แล้ว Starlink เหรอคะ
Starlink ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียม ที่มักจะใช้ในพื้นที่ห่างไกล หรือตามแนวชายแดนที่สัญญาณปกติเข้าไม่ถึง
แล้วก็มีเครื่องยิงข้อความปลอมด้วย
ใช่ครับ เครื่อง Fortune Station หรือที่เรียกกันว่าเครื่องยิง SMS ปลอม ที่สามารถส่งข้อความโดยปลอมชื่อผู้ส่งเป็นหน่วยงานต่างๆ ได้ อันนี้น่ากลัวมากครับ
ค่ะ แล้วก็มีการนำเสนอมาตรการป้องกันจากภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมมือด้วย
ครับก็มีผู้ให้บริการมือถืออย่าง AIS True บริษัท FinTech และก็แอปพลิเคชัน Line ที่มานำเสนอมาตรการป้องกันของตัวเองด้วย
ฟังดูเหมือนเป็นการระดมสรรพกำลังครั้งใหญ่เลยนะคะ ในงานแถลงวันนั้นยังมีใครให้ข้อมูลภาพรวมอีกไหมคะ นอกจากท่านนายก
มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับ ผู้ช่วยผบตร ซึ่งท่านรับผิดชอบงานด้านนี้โดยตรง ท่านก็มาให้ภาพรวมสถานการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งในไทยและทั่วโลก ซึ่งก็ยังคงรุนแรงมาก
ท่านชี้ให้เห็นถึงวิวัฒนาการของแก๊งเหล่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านเล่าถึงวิวัฒนาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จากเดิมที่อาจจะอยู่ในประเทศ ก็ย้ายฐานไปต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับทำให้การปราบปรามมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ความท้าทายหลักๆ ที่ท่านพูดถึงคืออะไรบ้างคะ
ท่านสรุปความท้าทายไว้หลายข้อครับ 1 ก็คือมันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ มีเครือข่าย มีเงินทุนมหาศาล
อืม
2. คือการใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก และ 3 คือปัญหาเรื่องความร่วมมือจากบางประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าที่ควรทำให้การทลายต้นตอมันทำได้ยาก
แล้วแนวทางการแก้ปัญหาที่ท่านเสนอคืออะไรคะ
ท่านเสนอแนวทางแก้ที่ต้นเหตุครับ โดยเน้นการกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยร่วมมืออย่างจริงจัง อาจจะต้องใช้มาตรการทางการทูตหรือเศรษฐกิจเข้ามาช่วยด้วย
ควบคู่ไปกับการทำงานเชิงรุก
ที่เรียกว่า crime profiling เพื่อระบุเป้าหมาย แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่ม
แล้วก็ต้องตัดวงจรด้วย
ที่สำคัญเลยคือการตัดวงจรอาชญากรรมครับ ทั้งซิมผี บัญชีม้า แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ใช้กระทำผิด พร้อมๆ กับการสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน ผ่านการประชาสัมพันธ์ให้รู้เท่าทัน
ดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แต่ก็คงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริง ๆ
ถูกต้องครับ ท่านเน้นย้ำเรื่องความร่วมมือมากๆ ทั้งหน่วยงานรัฐ เอกชน แล้วก็ต่างประเทศด้วย แต่ท่านก็แสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าภายใต้การนำของรัฐบาลเนี่ยสถานการณ์มันจะค่อยๆ ดีขึ้น
แต่เหมือนว่าในช่วงท้ายๆของการแถลงข่าววันนั้น มีประเด็นด่วนแทรกเข้ามาเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นข่าวทหารไทย2นายเหยียบกับระเบิดที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษได้รับบาดเจ็บ ซึ่งมีนายหนึ่งอาการสาหัสเลยครับ
ประเด็นนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีอนุทินแสดงท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวทันทีเลย
ใช่ครับ ท่านระบุเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แล้วก็สั่งการให้ระงับการดำเนินการตามข้อตกลงร่วมหรือ Joint Declaration นะครับ รวมถึงการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 นาย ที่เดิมมีกำหนดการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คือวันที่ 12 พยตามข่าว เอาไว้ก่อน
ระงับไว้ก่อนจนกว่าจะมีการพูดคุย
ครับ จนกว่าจะมีการพูดคุยแล้วก็ได้รับคำชี้แจงที่ชัดเจนจากฝ่ายกัมพูชา ซึ่งท่านก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนการตัดสินใจของกองทัพอย่างเต็มที่ครับ
เป็นสถานการณ์ที่ซ้อนเข้ามาแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เลยนะคะ
แน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าปัญหาแก๊งสแกมเมอร์นี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งมิติของอาชญากรรมข้ามชาติที่ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ยังมีมิติของความขัดแย้ง ข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสภายในองค์กรผู้บังคับใช้กฎหมายเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นแล้วก็การทำงานด้วยนะคะ ใช่ค่ะ คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ มาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลประกาศออกมา การโชว์ศักยภาพของ War Room แล้วก็ผลการจับกลุ่มที่นำเสนอไปเนี่ย มันจะสามารถแก้ปัญหาที่ต้นตอแล้วก็ทลายเครือข่ายเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า
หรือว่ามันจะเป็นเพียงการจัดการกับปลายเหตุ ที่อาจจะเห็นผลในระยะสั้นเท่านั้น อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
การจะขุดรากถอนโคนปัญหานี้ได้จริง ๆ เนี่ย ดิฉันว่าคงต้องอาศัยมากกว่าแค่การจับกุมอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะคะ แต่คงต้องรวมถึงความจริงใจในการสะสางปัญหาภายในองค์กรเองด้วย ความร่วมมือระหว่างประเทศที่มันต้องแน่นแฟ้นขึ้นกว่านี้
ครับ เราก็อาจจะรวมถึงการปฏิรูปโครงสร้างบางอย่างที่ถูกตั้งคำถามด้วย ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
และอีกคำถามหนึ่งที่อาจจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดตามกันนะครับก็คือ ท่ามกลางการปราบปรามอย่างเข้มข้น และก็การตอบโต้กันไปมาของฝ่ายต่างๆ แบบนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วใครกันแน่คือผู้ที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น หรือใครคือผู้ที่ยังคงหาช่องว่างจากสถานการณ์นี้ได้ต่อไป
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ นั่นคือทั้งหมดของการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ